มันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณเนี่ยตื่นขึ้นมา แล้วก็พบว่าตัวเองสลบอยู่ในกองศพนับแสน และรอบๆตัวเนี่ยก็มีแต่ซากคนตายเต็มไปหมด โดยที่คุณเองเนี่ยก็จำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง และเรื่องราวทั้งหมดมันจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I WANNA TELL และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก 299 ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Open Grave กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นเมื่อชายคนหนึ่งเขาเนี่ยได้ตื่นขึ้นมา ก่อนจะพบว่าตัวเองอยู่ในหลุมขนาดใหญ่ที่มืดสนิททำให้เขาเนี่ยก็เลยคลำทางลุกขึ้นมานั่ง ก่อนจะล้วงเจอพวงกุญแจและไฟแช็กในกระเป๋ากางเกงทำให้เขาเนี่ยก็เลยจุดไฟแช็กขึ้นมา แล้วก็เห็นว่าบนแขนตัวเองยังมีแผลลึกอยู่แผลหนึ่งก่อนที่เขาจะส่องไฟไปรอบๆทำให้ชายคนนั้นนะครับ เขาเนี่ยก็เลยได้เห็นว่าในนั้นเนี่ยมีศพอยู่จำนวนมาก และชายคนนั้นเนี่ยเขาก็ตกใจ แต่ก็ต้องเหยียบกองศพขึ้นไป เพื่อขึ้นไปอยู่บนสุด และเมื่อเขาเนี่ยมองขึ้นไป ชายคนนั้นเนี่ยกลับเห็นร่างใครคนหนึ่งกำลังยืนมองลงมาในหลุม ก่อนที่ร่างนั้นจะเดินถอยหลังหายไป เขาเนี่ยก็ได้ตะโกนขอความช่วยเหลือ ก่อนที่เขาจะเจอปืนกระบอกหนึ่งอยู่ในกองศพ และจากนั้นร่างที่เดินหายไปเนี่ยก็ได้กลับมาโยนเชือกลงมาให้เขาทำให้ชายคนนั้นจึงปีนเชือกขึ้นไปจากหลุมได้ และเมื่อขึ้นมาได้แล้วนะครับ ชายคนนั้นเนี่ยก็ได้เดินตามคนที่ช่วยเขาจนไปถึงบ้านหลังหนึ่ง และเขาเนี่ยก็เตรียมปืนในมือให้พร้อมก่อนจะเปิดประตูเข้าไป โดยในนั้นเนี่ยก็มีคนอยู่5คน เป็นชาย3คนและผู้หญิง2คน ที่หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นหญิงใบ้ที่ช่วยเขาขึ้นมาทำให้เขากับชายอีกคนก็ต่างเล็งปืนในมือใส่กัน เพราะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยเป็นใคร โดยเขาเนี่ยก็ได้บอกทั้ง5คนว่าเขาเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลย และในตอนนั้นเอง ชายอีกคนเนี่ยก็ร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างมากขึ้นมา และปรากฏว่าทั้ง4คนนั้นต่างก็จำอะไรไม่ได้เลยเหมือนกัน แต่ทว่าในระหว่างที่ทุกคนเนี่ยกำลังมึนงงอยู่นั้น ชายคนแรกนะครับ เขาเนี่ยก็ได้เอาบัตรประชาชน4ใบกับพาสปอร์ต1เล่มที่พวกเขามีอยู่ออกมา และพอเป็นแบบนั้นมันเนี่ยก็ทำให้ทุกคนได้รู้ชื่อของตัวเอง โดยชาย2คนเนี่ยก็มีชื่อว่าไมเคิลกับลูคัส และชายคนที่ร้องเจ็บปวดเนี่ยก็ชื่อว่านาธาน และผู้หญิงอีกคนเนี่ยก็มีชื่อว่าชาลอน ส่วนหญิงใบ้นั้น เธอเนี่ยไม่มีบัตรอะไรเลย เช่นเดียวกันกับเขาทำให้เขาจึงถูกเรียกชื่อว่าจอห์น และหญิงใบ้นั้นก็แต่เขียนบนกระดาษเป็นภาษาที่อีก5คนไม่รู้ว่ามันคือภาษาอะไร และก็มีเพียงจอห์นคนเดียวเท่านั้นที่ได้ตื่นขึ้นมาในบ่อศพ ส่วนคนที่เหลือ พวกเขาเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาในบ้านหลังนี้ และตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ต่างไม่ไว้ใจกันเลย และหลังจากที่ได้รู้ชื่อของใครบางคนแล้วนะครับ หลังจากนั้นทางด้านของจอห์นเนี่ยก็ได้บอกว่าก่อนอื่นพวกเขาเนี่ยควรตรวจสอบบ้านหลังนี้กันก่อน และพอตกลงกันได้ พวกเขาเนี่ยจึงแยกย้ายกันเดินไปคนละทางในบ้าน โดยลูคัสกับหญิงใบ้ก็ได้พบว่าพวกเขาเนี่ยมีรอยช้ำบนข้อพับแขนเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร และในห้องเก็บของก็มีเสบียงอาหารมากมาย โดยทางฝั่งของจอห์นเขาเนี่ยก็ได้เจอปฏิทินที่แปะอยู่บนตู้เย็น ในวันที่ 18 ถูกวงเอาไว้ด้วยสีแดง ซึ่งนั่นก็คืออีก 2 วันข้างหน้า โดยหญิงใบ้เนี่ยเป็นคนเขียน แต่เธอเนี่ยก็ไม่สามารถสื่อสารบอกให้คนอื่นเข้าใจได้ว่า เธอเนี่ยเขียนว่าอะไร และพวกเขายังได้เจอตู้เก็บอาวุธอีก แต่กลับไม่เจอยาหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์เลย และหลังจากที่สำรวจบ้านกันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นทางด้านของจอห์นเนี่ยเขาก็ได้ไปอาบน้ำแล้วก็ล้างแผล ก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงคนอื่นตะโกนบอกกันว่า หญิงใบ้เนี่ยได้วิ่งออกไปข้างนอกแล้วทำให้พวกเขาส่วนหนึ่งเนี่ยก็เลยตามเธอออกไป จนไปเจอว่ามีศพชายหลายคนถูกมัดไว้กับต้นไม้ ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นขนาดเดียวกันกับทางนาธานที่อยู่เฝ้าบ้านกับไมเคิล พวกเขาเนี่ยก็ได้พบว่าตัวเองอ่านภาษาละตินออก และก็รู้จักหนังสือการแพทย์กับชีววิทยาที่อยู่ในบ้าน แถมยังพูดภาษาฝรั่งเศสได้อีกด้วย ส่วนทางด้านไมเคิลเขาเนี่ยก็ใช้ปืนราวกับว่าร่างกายเคยชินกับมันมาก และก็เริ่มเชื่อว่าบ้านหลังนี้ น่าจะเป็นของนาธานที่รู้จักหนังสือทุกเล่มบนชั้นเลย ส่วนที่ทางด้านคนที่ออกไปข้างนอกนะครับ หลังจากที่ออกมา พวกเขาเนี่ยก็ได้ตามไปเจอว่าหญิงใบ้กำลังป้อนอาหารให้หญิงที่ถูกล่ามไว้ในกระท่อมกลางป่าอยู่ และทันทีที่หญิงคนนั้นเห็นจอห์นเธอเนี่ยก็มีท่าทางหวาดกลัวและก็สติแตกขึ้นมา และพวกเขาก็ได้เห็นว่าในนั้นมีกล้องวงจรปิดอยู่ด้วย แต่ทว่าพวกเขาเนี่ยครับก็ต้องยอมออกมาและก็ทิ้งหญิงคนนั้นไว้ตามเดิม ก่อนจะตรงกลับมาที่บ้าน โดยทางด้านของนาธานเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าเขารู้จักกับจอห์นมาก่อน และพอพูดภาษาละตินด้วย ก็พบว่าจอห์นเนี่ยก็ฟังออกเหมือนกัน ก่อนที่พวกเขาจะเจอประตูเหล็กที่เสริมแรงบานหนึ่งแล้วก็ไม่สามารถใช้ชะแลงงัดได้ทำให้จอห์นเนี่ยจึงพยายามจะใช้พวงกุญแจที่เขามีเปิดมัน แต่ก็ไม่สามารถเปิดได้ทำให้ในคืนนี้ พวกเขาเนี่ยจึงนอนหลับเอาแรงกันก่อน โดยต่อจากนั้นพอถึงเช้าวันถัดมานะครับ ในวันนี้หลังจากที่ตื่นนอนกันแล้ว พวกเขาเนี่ยก็ได้ออกไปสำรวจรอบๆกันต่อทำให้ได้รู้ว่าศพที่ถูกมัดไว้กับต้นไม้นั้น ถูกทำไว้เป็นแนวรั้วรอบบ้านเลย และพวกเขาเนี่ยก็ยังได้เจอรถสองคันจอดอยู่ แถมมันเนี่ยยังคลุมผ้าเอาไว้ด้วย และในเวลาเดียวกัน ทางด้านของไมเคิลเขาเนี่ยก็ได้ถูกลูคัสสั่งให้อยู่เฝ้าบ้านกับหญิงใบ้เพราะเขาเนี่ยพยายามจะอวดการยิงปืนแม่นของตัวเองจนดูอันตรายไป ซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก เพราะเขาควรได้ช่วยหรือทำตัวให้มีประโยชน์กว่านี้ โดยพอมีเสียงร้องดังเกิดขึ้นมาจากในป่า เขาเนี่ยจึงรีบให้หญิงใบ้เข้าไปอยู่ในบ้าน และตัวเองเนี่ยก็รีบหยิบปืนออกไปในทันที และหลังจากที่ออกมาแล้วนะครับทางด้านของไมเคิลเขาเนี่ยก็ได้เดินไปตามเสียงร้องก่อนที่จะเจอกับชายที่บาดเจ็บมากที่ถูกล่ามไว้กับลวดหนามทำให้ไมเคิลเนี่ยก็เลยพยายามจะช่วยชายคนนั้นแต่กลับถูกชายคนนั้นใช้ลวดหนามตวัดมารัดคอเขาแล้วก็ฆ่าเขาจนตายแทนก่อนที่ชายคนนั้นจะหัวเราะแล้วก็ตะโกนด้วยความสะใจและก็สลับไปร้องไห้ขอความช่วยเหลืออีกครั้ง โดยคนอื่นๆและหญิงใบ้ที่ตามมาสมทบด้วยก็ได้เจอรูปถ่ายในรถเป็นรูปรวม5คนที่ไม่มีจอน ทำให้พวกเขาเนี่ยก็เริ่มสงสัยว่าจอนนั้นอาจจะไม่ได้เป็นพวกเดียวกันกับเขา แต่จอนก็บอกว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนถ่ายรูปนี้ให้ก็ได้ และพวกเขาเนี่ยก็ตัดสินใจกลับบ้านกันก่อนเพราะน้ำมันรถเนี่ยมีไม่มากถึงขับออกไปเนี่ยก็คงไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่อยู่ดีแถมรถคันหนึ่งก็สตาร์ทไม่ติดเลยด้วยซ้ำ โดยในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังเดินทางกลับบ้านอยู่นั้นพวกเขาทั้งหมดเนี่ยก็ได้ไปเจอกับไมเคิลที่นอนหายใจรวยรินอยู่กับชายคนนั้นที่ยังถูกล่ามอยู่กับรั้วลวดหนาม สุดท้ายเนี่ยไมเคิลก็ไม่รอดครับทำให้จอห์นเนี่ยจึงฆ่าชายคนนั้นเดี๋ยวนั้นเลย โดยต่อจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ช่วยกันทำให้รถอีกคันสตาร์ทติดขึ้นมาได้ โดยจอห์นกับชาลอนเนี่ยก็ได้ขับมันออกไปด้วยกันจนไปเจอตึกหลังหนึ่งเข้ากับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เรียกจอห์นว่าโจนาและดูจะหวาดกลัวเขามากเลย โดยที่ในตอนนั้นนะครับมันเนี่ยก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่บ้านที่ตอนนี้เนี่ยลูคัสกำลังต้องปวดหัวและก็ทุกข์ทรมานกับภาพอดีตในหัวที่เขาเห็นขึ้นมาโดยเขาเนี่ยก็จำได้ว่าเขารู้จักกับหญิงใบ้มาก่อนแต่หัวของเขามันเนี่ยปวดเหมือนจะระเบิดอยู่แล้วก่อนที่อยู่ๆมันเนี่ยก็หายปวดเป็นปลิดทิ้งเขาเนี่ยก็เลยไปนอนพัก และในขณะที่นาธานกับหญิงใบ้ออกไปเดินสำรวจกันต่ออีกที่ทางด้านจอห์นเนี่ยก็พยายามจะเข้าถึงตัวเด็กชายให้ได้เพราะว่าเด็กชายเนี่ยรู้ชื่อของเขาและน่าจะรู้อะไรมากกว่านี้ด้วย แต่ทางด้านเด็กชายเนี่ยก็ขังตัวเองอยู่กับหมาในห้องที่ล็อกเอาไว้ด้วยโซ่ทำให้จอห์นเนี่ยต้องยอมแพ้ไปก่อนในที่สุด ส่วนที่ทางด้านของนาธานกับหญิงใบ้นะครับในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้ไปที่กระท่อมในป่าเพื่อจะพบว่าหญิงสาวตาบอดหนึ่งข้างที่ถูกล่ามไว้เธอเนี่ยได้หายตัวไปแล้วทำให้ทางด้านของนาธานเขาเนี่ยจึงตัดสินใจจะแยกกับหญิงใบ้ไปตามทางเดินรอบทะเลสาบเพราะต้องการจะรู้ว่ามันจะพาไปถึงที่ไหน และหลังจากนั้นนาธานเนี่ยก็ได้เดินไปเจอกระท่อมอีกหลังและเขาเนี่ยก็เจอแว่นสายตาที่แตกตกอยู่บนพื้นโดยพอหยิบขึ้นมาก็รู้สึกคุ้นชินเหมือนมันเป็นของเขามาก่อน และในขณะเดียวกันหญิงใบ้เนี่ยก็ได้กลับมาที่บ้านคนเดียวโดยเธอเนี่ยก็ได้ขึ้นไปอยู่บนห้องใต้หลังคาและก็ล็อกประตูเอาไว้ และทางด้านของลูคัสนั้นเขาเนี่ยก็จำภาพที่เธอยิ้มให้เขาได้และก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยไว้ใจเธอได้แต่เธอเนี่ยก็ไม่ยอมเปิดประตูให้เขา ทำให้ลูคัสเนี่ยจึงเดินลงไปยังชั้นใต้ดินก่อนจะได้เห็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่แสดงหน้าจอกล้องวงจรปิดหลายจออยู่ในนั้น และที่ทางฝั่งของนาธานในตอนนี้นะครับหลังจากที่เขาเนี่ยเดินรอบทะเลสาบไปเรื่อยๆเขาเนี่ยก็ได้เจอหญิงตาบอดที่เขารู้จักขึ้นมาที่เธอเนี่ยมีชื่อว่าเฮเลนกับเด็กหญิงลูกสาวของเธออยู่ในกระท่อม โดยเฮเลนเนี่ยก็กำลังร้องไห้คร่ำครวญกอดศพลูกสาวของเธอเอาไว้ในอ้อมแขน และพอเธอเห็นเขาเข้าเธอเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าใส่ด้วยความเกรี้ยวโกรธทำให้นาธานเนี่ยต้องรีบปิดประตูลูกกรงและก็ประตูกระท่อมขังเฮเลนเอาไว้ในนั้น แต่แล้วเขาเนี่ยก็ต้องถูกกลุ่มคนที่มีสภาพเหมือนซอมบี้หลายคนเดินตรงเข้ามาหาที่ด้านนอกกระท่อมนั้นเองก่อนที่ภาพนะครับจะตัดกลับมาที่ยังด้านของลูคัสอีกครั้ง หลังจากที่เขาเนี่ยได้เจอกล้องวงจรปิดเขาเนี่ยก็ได้เจอกล้องวิดีโอที่ในนั้นเนี่ยมีบันทึกการทดลองของจอห์นอยู่ โดยจอห์นเนี่ยก็ได้จับคนมาจากในป่าและก็ฉีดยาบางอย่างให้ซึ่งทำให้มีผลข้างเคียงคือสูญเสียความทรงจำและก็หมดสติไปชั่วขณะ และในวิดีโอเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าจอห์นเนี่ยโมโหมากที่ยาของเขายังไม่ได้ผลอย่างที่เขาต้องการและเมื่อได้เห็นคลิปวิดีโอแบบนั้นนะครับมันนี่ก็ทำให้ลูคัสเขาเนี่ยรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก ส่วนที่ทางด้านของจอห์นกับชาลอนในตอนนี้นะครับหลังจากที่เขาเนี่ยได้ออกมาด้วยกันเขาเนี่ยก็ได้ขับรถมาก่อนจะเห็นต้นไม้ล้มขวางทางเอาไว้ ทำให้พวกเขาเนี่ยก็ได้เดินลงไปแล้วก็เจอกับกลุ่มคนที่กำลังตัดไม้กันอยู่ ทำให้ทางด้านของจอห์นเขาเนี่ยก็เลยตะโกนเรียกพวกเขา ทำให้ทั้งสองนะครับก็เลยถูกคนกลุ่มนั้นถือขวานวิ่งตรงเข้ามาหาอย่างรวดเร็วจนพวกเขาเนี่ยต้องรีบวิ่งหนีกลับมาที่รถเพื่อจะขับหนีออกมาแต่ทว่าในตอนนั้นรถเนี่ยกลับสตาร์ทไม่ติด แล้วจู่ๆคนกลุ่มนั้นนะครับก็ได้หยุดไล่ตามพวกเขาลงดื้อๆก่อนที่จอห์นเนี่ยจะเห็นว่ามีศพสองร่างถูกแขวนห้อยหัวลงมาจากต้นไม้ซึ่งกลิ่นเน่าหรืออะไรบางอย่างคงทำให้คนกลุ่มนั้นเนี่ยไม่ชอบและก็ไม่เข้ามาใกล้นั่นเอง และหลังจากที่พวกเขาเนี่ยสามารถหนีมากันได้นะครับพอจอห์นกับชาลอนเนี่ยได้กลับมาถึงที่บ้านลูคัสเนี่ยก็ได้เดินออกมาเอาปืนจ่อจอห์นในทันทีโดยลูคัสเนี่ยก็ได้บอกชาลอนว่าจอห์นทำการทดลองยาอะไรบางอย่างกับพวกเขาจอห์นเนี่ยก็เลยสารภาพว่าตอนที่อยู่ในรถเขาเนี่ยเห็นภาพความทรงจำผุดขึ้นมาหลายภาพว่าเขาเนี่ยทำอะไรเลวร้ายเขาเนี่ยก็อยากบอกเธอแต่ไม่รู้ว่าต้องบอกยังไง และเมื่อได้รู้แบบนั้นมันเนี่ยก็เลยทำให้ชาลอนถึงกับถอยห่างออกจากเขาแล้วก็เดินไปหาลูคัส โดยเธอเนี่ยก็ได้ดูวิดีโอในกล้องแล้วก็เห็นรอยเข็มแทงบนแขนตัวเองแบบเดียวกันกับที่ลูคัสมี และเมื่อเรื่องเนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้นะครับมันเนี่ยก็เลยทำให้จอห์นพยายามขอร้องไม่ให้ลูคัสเนี่ยฆ่าเขาเพราะเขาเนี่ยจำไม่ได้เลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทำเรื่องแบบนั้นและเขาเนี่ยก็ยังอยากรู้ว่าเขาเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ก่อนที่ลูคัสเนี่ยจะทำให้เขาสลบไปแล้วก็จับมัดแล้วก็ลากเข้าไปในป่าก่อนจะบังคับให้เขาเนี่ยกลับลงไปอยู่ในหลุมกับกองศพที่คาดว่าน่าจะเป็นเหยื่อของจอห์นเองอีกครั้งโดยเมื่อลูคัสเนี่ยจัดการกับจอห์นเสร็จแล้วนะครับเขาเนี่ยก็เร่งรีบจะออกไปจากที่นี่โดยที่ตัวเขาเองเนี่ยก็เริ่มมีอาการป่วยหนักขึ้นโดยเขาก็พยายามจะบอกสองสาวว่าเขาเนี่ยสามารถปกป้องพวกเธอได้นะแต่นั่นเนี่ยก็ยิ่งทำให้พวกเธอกลัวเขามากขึ้น ทำให้เขาเนี่ยก็เลยผลักชาลอนล้มลงแล้วก็ไล่ตามหญิงใบ้ที่วิ่งหนีเขาไปจนเขาเนี่ยกดเธอลงกับพื้นได้ แต่แล้วจู่ๆเขานี่ก็จูบหญิงใบ้เพื่อให้เธอเนี่ยจำให้ได้ว่าเธอรู้จักเขา จนชาลอนเนี่ยมาหยุดเขาไว้ด้วยปืนเขาเนี่ยก็เลยรีบหนีออกไปจากบ้านแล้วก็วิ่งหายเข้าไปในป่า แล้วไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นมันเนี่ยก็เลยทำให้ต่อจากนั้นหญิงใบ้เนี่ยก็เลยไปช่วยจอนขึ้นมาจากหลุมครับโดยจอนเนี่ยก็ให้เธอกลับไปที่บ้านแล้วก็อยู่ให้ห่างเขาไว้เพราะเขาเนี่ยอาจจะเป็นตัวอันตรายจริงๆก็ได้ ส่วนตัวของเขาเองก็ได้กลับไปที่ตึกที่เขาเจอกับเด็กชายแต่เด็กชายเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในนั้นแล้วทำให้จอนเนี่ยก็เลยรื้อข้าวของแล้วก็พยายามนึกให้ออกว่าวันที่18หรือว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้น และเขาเนี่ยก็จำขึ้นมาได้ถึงเส้นทางในแผนที่แต่ก็นึกไม่ออกว่ามันพาไปที่ไหนหรือว่าพาไปหาใคร และในตอนนั้นจอนเนี่ยก็เจอคนที่ถูกทำการทดลองในตึกนั้นแต่พวกเขาเนี่ยก็ได้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วจอนเนี่ยจึงจำเป็นต้องฆ่าทิ้งไปเสีย และหลังจากที่จอนเนี่ยเสร็จสิ้นกับภารกิจในตึกแล้วเขาเนี่ยก็ได้ขับรถออกมาจากตึกก่อนจะไปเจอเข้ากับครอบครัวของเด็กชายที่จอดรถอยู่ข้างทางกลางป่า โดยผู้เป็นยายเนี่ยก็ไม่ยอมให้เขาเข้ามาใกล้ครอบครัวของเธอโดยหญิงสาวที่น่าจะเป็นลูกสาวของยายเนี่ยก็กำลังกลายพันธุ์แล้วก็กรีดร้องโวยวายอยู่ในรถ โดยยายเนี่ยก็ไม่ตอบคำถามอะไรของจอห์นสักคำก่อนจะขับรถพาลูกสาวกับหลานชายออกไป ส่วนทางด้านของจอห์นเขาเนี่ยก็ได้เจอกล่องเก็บความเย็นสีส้มที่เขาเคยเห็นในความทรงจำตกอยู่แถวนั้น และในนั้นเนี่ยก็มีหลอดยาเต็มไปหมดพร้อมกับเจอเอกสารที่อยู่ในรถคันที่ชนบริเวณนั้น ทำให้เขาเนี่ยจึงได้รู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นหมอที่ชื่อว่าโจนาจริงๆแล้วก็ยังมีรูปถ่ายที่ยืนยันว่าเขากับชาลอนนั้นเป็นคนรักกันด้วย และในขณะที่จอห์นเนี่ยกำลังประติดประต่อเรื่องราวอยู่นั้นนะครับ จู่ๆในตอนนั้นเองลูคัสที่สภาพอาการไม่ดีเลยก็ได้ขับรถอีกคันพุ่งเข้ามาชนรถของจอห์น โดยจอห์นเนี่ยก็เชื่อว่าในกล่องสีส้มนั้นเนี่ยมันคือยารักษาและเขาเนี่ยจะช่วยรักษาอาการติดเชื้อร้ายของลูคัสได้ แต่ทว่าลูคัสกลับพุ่งเข้ามาบีบคอจอห์นจนเขาเนี่ยต้องคว้าหินมาทุบหัวให้ลูคัสเนี่ยหยุดและในจังหวะนั้นเองลูคัสเนี่ยก็ได้จำหมอโจนาขึ้นมาได้ครับโดยเขากับคนอื่นๆเนี่ยเคยได้ขอบคุณโจนาที่มาช่วยชีวิตเขาและทุกคนโดยวัคซีนของโจนา แต่ทว่าตอนนี้ลูคัสเนี่ยกลับต้องมาสิ้นลมไปเสียก่อนก่อนที่โจนาเนี่ยจะได้ฉีดยาให้เขา และเช่นเดียวกันกับหมอโจนานะครับทางด้านของนาธานเขาเนี่ยก็จำได้แล้วว่าพวกเขาเนี่ยคือทีมแพทย์ของโจนาและก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคนจำนวนมากที่ไม่ได้รับวัคซีนและต้องตายไปโดยพวกเขาเนี่ยจึงช่วยกันเอาศพไปฝังในหลุม โดยโจนาเนี่ยก็ถูกกัดและตกลงไปในหลุมเขาเนี่ยจึงฉีดยาให้ตัวเองและบอกให้ทีมทุกคนเนี่ยฉีดยาให้ตัวเองกันด้วยทำให้พวกเขาเนี่ยเลยเสียความทรงจำไปพร้อมกันหมด และการมาช่วยเหลือของพวกเขาในการหยุดการแพร่กระจายของเชื้อร้ายมันเนี่ยจึงล้มเหลวลง และหลังจากที่ทุกคนเนี่ยกลับมาจำทุกอย่างได้แล้ว นาธานเนี่ยก็ได้กลับมาที่บ้าน ส่วนทางด้านชาลอนเองเนี่ยเธอก็จำได้แล้วเหมือนกัน แต่แล้วในตอนนั้นพวกซอมบี้เนี่ยก็ได้โผล่ออกมาก่อนจะพยายามพังเข้ามาในบ้าน และทั้งสองเนี่ยก็กันออกไปได้บางส่วน จากนั้นเนี่ยก็พากันไปหลบอยู่หลังโซฟาครับ และแนวรั้วศพเนี่ยก็คงกันพวกมันไม่อยู่แล้ว ตอนนี้พวกซอมบี้เนี่ยมาเดินกันอยู่รอบบ้านเต็มไปหมด และหลังจากนั้นนะครับ ทางด้านของโจนาเขาเนี่ยก็จำได้แล้วว่าวันที่ 18เนี่ยคือวันสุดท้ายแล้ว และเวลาเนี่ยก็หมดลงแล้ว เขาเนี่ยก็เลยรีบเร่งวิ่งกลับไปที่บ้าน เพราะพวกทหารเนี่ยจะมากวาดล้างพื้นที่แล้ว โดยทางด้านของชาลอน เธอเนี่ยก็รีบเขียนจดหมายเพื่อบอกโจนาถึงทุกอย่าง เพราะเธอเนี่ยยังไม่รู้ว่าโจนานั้นเขาเนี่ยฟื้นความจำได้แล้ว และเมื่อทุกอย่างเนี่ยมันเกินกำหนดเวลาไปแล้ว ไม่นานนักนะครับ พวกทหารเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึง และนาธานเนี่ยก็คิดว่าพวกทหารเนี่ยคือหน่วยช่วยเหลือ เขาเนี่ยจึงเดินออกไปขอให้พวกเขามาช่วยทำให้นาธานเนี่ยจึงถูกยิงตาย โดยที่โจนาเนี่ยก็กำลังวิ่งจะมาถึงแล้ว แต่เขาเนี่ยก็มาช่วยไม่ทัน โดยความจริงแล้วนะครับ นาธานเนี่ยคือน้องชายของโจนานั่นเอง โดยโจนาเนี่ยก็ได้วิ่งไปหาชาลอน ก็จะพาเธอหนีเข้าไปในป่า และในระหว่างที่ชาลอนเนี่ยกำลังบอกว่า พวกเขาเนี่ยต้องการหญิงใบ้ เธอเนี่ยก็ได้ถูกซอมบี้คนหนึ่งแทงจากด้านหลังทำให้โจนาจึงต้องพาเธอลงไปหลบพวกทหารในบ่อศพกันก่อน และเขาเนี่ยก็ได้ฉีดยาให้ชาลอนและตัวเอง เพื่อจะได้แกล้งตายกันไปสักพักหนึ่ง โดยเธอเนี่ยก็ได้เอาจดหมายให้เขา แล้วก็บอกให้เขาอย่าลืมว่าตัวเองเนี่ยชื่อโจนาก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะหมดสติกันไป และหลังจากนั้นไม่นานนักนะครับ พวกทหารพวกเขาเนี่ยก็ได้โยนศพลงมาในหลุมเพิ่มอีกหลายศพ รวมทั้งศพของเด็กชายด้วย พอเวลาผ่านไปสักพัก โจนาเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมา และเขาเนี่ยก็จำอะไรไม่ได้เลย แม้แต่ชาลอนที่นอนตายอยู่ตรงหน้า เขาเนี่ยได้ทิ้งจดหมายของชาลอนลงพื้น เพราะไม่รู้ว่ามันเนี่ยสำคัญ โดยในนั้นเธอก็ได้เขียนบอกว่าเกิดโรคระบาดร้ายแรงขึ้น พวกเขาเนี่ยคือแพทย์ที่ค้นพบยารักษา และหญิงใบ้เนี่ยคือคำตอบ เลือดของเธอเนี่ยมีภูมิต้านทานทางไวรัสนี้ และโจนาเนี่ยจะต้องไปปกป้องเธอให้ได้ และครั้งนี้นะครับ หญิงใบ้เนี่ยก็ได้เป็นคนมาช่วยโจนาขึ้นไปจากหลุมอีกครั้ง แต่ถ้าว่าเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้รู้ความจริงเลยในตอนที่เดินออกไป ก่อนจะเจอความตายกาดเกลื่อน พร้อมกับหญิงใบ้ และคงต้องรอจนกว่าเขาเนี่ยจะฟื้นความจำกลับมาได้อีกครั้งเสียแล้ว ก่อนที่หนังเรื่องนี้นะครับจะตัดจบลงไป แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Open Grave โดยผมเนี่ยก็คิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังแนวเอาชีวิตรอดที่สนุกอีกเรื่องเลยครับ ทุกคนเนี่ยต่างไม่ไว้ใจกันไปกันมา แต่ถ้าว่าพวกเขาเนี่ยกลับคือทีมเดียวกันเอง แค่ว่าพวกเขาเนี่ยจำกันไม่ได้ และถ้าเป็นเพื่อนๆเลยครับ ถ้าต้องเจอสถานการณ์แบบในเรื่อง เพื่อนๆเนี่ยว่าจะเอาตัวรอดกันได้หรือเปล่า และถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนหนังเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ 6.2 เต็ม 10 คะแนนครับ ส่วนใน Iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ 7.5 เต็ม 10 คะแนนเลยละกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook มี Instagram ช่องแล้วก็มี TikTok ของช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้ติดตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆของเรา ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยไปกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะคอยอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆลงอยู่เสมอ สำหรับวันนี้พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับเรื่องหน้าจะเป็นอะไร ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ